Turn it up now. Turn it up now. Dirty bass got.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสองคนนะคะในรายการหน้าหนึ่งบันเทิ
หน้าหนึ่งบันเทิ
งอุ้ยวันนี้นะคะ
งอุ้ย ทำท่าจนหมอนตกเลย
<laughs> อยู่กับโฟกัสนั่นเองค่ะนะคะ
แล้วก็อยู่กับมิเนค่ะ
วันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ารายการของเราก็ยังแซ่บอยู่
แซ่บอยู่โฟกัสเดี๋ยวก่อนถามนิดนึงตอนนี้ดู
บ้า
bright มากไปทำอะไรมา
สวยขึ้นใช่ไหม
ไม่อยากจะชมอ่ะ
นี่อยากจะบอกให้นะว่าที่สวยขึ้นเพราะว่าเราอยากจะแนะนำร้านเครื่องสำอางร้านหนึ่ง
ร้านไหนบอก
คือปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบเดินยูเนียนมอลล์มากๆ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปยูเนียนมอลล์ถ้าไปนะ
เอออุ้ยแต่ ปกติจะแบบไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งเสื้อผ้าแต่ไม่เคยเจอเลย
ยูเนียนมอลล์เนี่ยมันมีครบครันตั้งแต่ในเรื่องของร้านเสื้อผ้าเสื้อผ้าหน้าผมและที่สำคัญยังมีในเรื่องของร้านเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริม
เออ จริงเหรอ
ผลิตภัณฑ์ดีๆด้วย ถ้าคุณไปที่ยูเนียนมอลล์นะคะ ไปเลยนะคะที่ เอ็ม ที Beauty Shop นะคะ
อืม
อยู่ตรง เอฟ ห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งหาไม่ยากเลยนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าคุณมาที่นี่แล้วเนี่ย ไปถามหาอาหารเสริมนะคะ บอกได้เลยว่าที่ช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใส
เออ
เพราะว่าตัวที่บอกกระทานอยู่
โอ้ดูสิ
ตากแดดก็ไม่ดำเพราะเพิ่งกลับมาจากทะเลนะ
เธอ bright มาก
เพราะว่านี่มีตัว G-Med นั่นเองค่ะ เป็นตัวสเต็มเซลล์นะคะ ที่เป็นคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ชงก่อนนอนทานทุกวัน
อืม
บอกได้เลยว่าผิวขาวของคุณจะดูออร่าและที่สำคัญเนี่ย เรื่องรอยสิวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย พวกรอยหน้าตา
เติมเต็มร่องรอยริ้วรอย
รอยหมองคล้ำต่างๆไม่มีต้องกิน
อ่ะแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
แน่นอนเลยนะคะ นี่และที่สำคัญตอนนี้เนี่ย G-Med Stem Cell นะคะ
เออ
มาแรงแซงทางโค้งทุกตัวเลย บอกได้เลยว่าใครที่กินยาขาวมา แล้วก็ดื้อยานะคะ หรือว่าใครที่รับประทานอาหารเสริมมาแล้วไม่ได้ผลทดลองตัวนี้แน่นอน ปกติทุกคนจะรู้เลยนะคะว่าโบกัสเนี่ยเป็นคนที่ดำแล้วก็เป็นคนที่ชอบตากแดด
เออ แล้วเห็นใน Facebook ไปทะเลมา
แต่ตอนนี้เนี่ย ไปทะเลมาก็ไม่เคยกลัวดำเลยตอนไปทะเลเนี่ยก็พกจีเมสไปด้วยนะเพราะว่าเราก็ทานแต่ว่าถ้าใครอยากอัดช่วงแรก
เออ ไม่ดำนะ เออ
ทานก่อนนอนแล้วก็ทานตอนตื่นนอนแนะนำทานตอนท้องว่างด้วยแค่นี้
เออ เพราะว่ามันจะดูดซึมได้เร็ว
หน้าเด็กไม่โทรมนะคะ ดูดีนะคะ แล้วอ่อนเยาว์แน่นอนค่ะ
ค่ะอ่ะแล้วมีอะไรอีก
สะดุ้ง สะดุ้งแบบนี้พี่นอพี่เนแน่นอนเรายังมีอีกตัวหนึ่ง
เออ อะไรอ่ะ
ช่วงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเราเนี่ยกำลังลดน้ำหนักอยู่แต่ว่าเราเป็นคนที่เจ้าเนื้อไงแต่อย่างพี่เนเนี่ยถ้าพี่เนลดน้ำหนักนี่แนะนำสาวๆเลย
เพราะว่า เออ มีอะไรแนะนำ
โอ้โห แบบที่ดังที่สุดใน
โอ้โหคืออะไร
Facebook ในเรื่องของความอ้วน ขอบอกเลยนะคะว่าโอ้โหตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยในเรื่องอาการดักจับไขมันนะคะ แล้วก็ทานนะคะสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวที่แบบว่าหรือว่า
ค่ะ ที่ดังในเฟซ
มีเซลลูไลท์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอออุ้ยตายแล้วนี่ที่ดังใน Facebook ใช่ไหมที่เขาแชร์กันเยอะๆที่นี่ก็มีขาย
ต้องรับประทาน ถูกต้องถูกต้อง นี่ตกลงรายการบันเทิงเรานี้จะมาเมาเรื่องอันนี้ด้วยนะ เก๋จะตายคุณผู้ชมได้ความรู้อีก ถูกไหมล่ะ
เออ ได้ความรู้แล้วก็ไปชอกชอนใคร
ไปเลยดีกว่าแน่นอนถ้าคุณไปที่ยูเนียนมอลล์นะคะ ร้าน เอ็ม ที Beauty Shop ชั้น ห้า
ชั้นเอฟห้า
ถามแม่
ชั้น เอฟห้าเออ
เอฟ ห้า ใช่ไหม ถามแม่ค้าเลยดีกว่าว่าหนูอยากสวยหนูอยากผอมหนูอยากหุ่นดี หนูอยากขาวที่นี่การันตีให้คุณได้ทุกเรื่องเลยนะคะ
ใช่แล้วมีอะไรก็จัดมา
แน่นอน ไปเลยดีกว่านะคะนี่
ค่ะ งานอีเวนต์
บอกได้เลยนะคะว่ารายการเราเนี่ย อ่านักข่าวเราทำงานหนักเออรอนิดนึงพี่เน
เดี๋ยวก่อนทำไมเธอเหงื่อแตก เอ้า ไม่เหงื่อแตกเพราะว่าเธอต้องพาคุณผู้ชมเนี่ยไปวิ่งงานอีเวนต์
ใช่ไหม ใช่เพราะนักข่าวเราก็ทำงานหนักนะพี่เนนะเพราะว่าจะต้องไปตามซอกแซกเรื่องชาวบ้านเรื่องดาราแล้วมาเมาท์มอยให้เราฟังเนาะแล้วเราจะได้มีข่าวเด็ดๆนี้มาเล่าให้กับให้คุณผู้ชมในรายการได้ฟังด้วยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่านักข่าวของเราไปรับจ็อบงานไหนอุ้ยไปงานไหนบ้างดีกว่า
อืม ใช่แล้ว ไม่ ไปงานอีเวนต์งานไหนบ้างอะ
<laughs> ใช่ไหมแต่รู้สึกงานอีเวนต์นี่จ็อบทุกงานไหมพี่เน
ไปชม เฮ้ยอย่าจ๊อบสิ
เออเก๋ๆแล้วไปชมไปชมดีกว่าค่ะ
พาไปดูดาราค่ะ
สวัสดีครับ ผมพีรศักดิ์ โทนรินทร์ ซี อี โอ บริษัท Walk Film Thailand ครับ ก็วันนี้มาร่วมงานตาลาอวอร์ด ผมได้รับผมได้รับรางวัลสาขาปลุกหัวใจสังคม ด้วยหัวใจโพธิสัตว์ครับ ก็ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมที่นี่บ่อยครั้ง แล้วก็ได้เห็นปัญหาของอาคารที่คุณแม่ได้สร้างขึ้น แล้วก็พบว่ามันร้อนมาก ประกอบกับสถานที่นี้ก็จ่ายค่าไฟค่อนข้างมาก แล้วก็ผมเองก็มีสินค้าที่เป็นนวัตกรรมฟิล์มกรองแสงที่ สามารถปกป้องความร้อนนะฮะ แล้วก็รังสี ยู วี ได้รายแรกของโลกด้วย ก็เลยเอาอาสาที่จะมาติดตั้งอาคารที่นี่ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เราเองก็มาเป็นอาสาอาสาสมัครต่างๆ มาช่วยเหลือสถานที่อย่างนี้ครับ
โดยปกติเนี่ยมาปฏิบัติธรรมที่นี่บ่อยไหมคะ
ครับผมชอบมาปฏิบัติที่นี่บ่อยครั้งมาก แล้วก็พาพนักงาน พาคนรู้จักมา เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่มีจิตใจ ที่บริสุทธิ์คือจิตใจอยู่กับตัวเองนะฮะ มันมีความสุขมากๆ ก็อยากให้คนอื่นเนี่ย ได้เป็นแบบเราก็เลยชักชวนมา แล้วเราก็มาบ่อยครั้ง สิ่งที่เราทำมากที่สุดคือเราอยากให้พนักงานเราที่อยู่ในองค์กรเรามาสัมผัสก็เลย พามาบ่อยครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะฝากเชิญชวนนะคะสำหรับประชาชนหรือว่าคนที่อยากจะได้รับรางวัลอย่างนี้หน่อยค่ะ
ครับจริงๆการทำความดีไม่จำเป็นต้องได้รับรางวัลนะครับ เพียงแต่ว่าเราทำความดีแล้วสิ่งที่เราได้อย่างชัดเจนมากก็คือความสุขในใจเรา เมื่อเรามีความสุขในใจเราก็ควรจะ ทำอะไรเพื่อส่วนรวมด้วย ก็ชักชวนคนอื่น ถ้ามีโอกาสนะครับ มาช่วยกันทำบุญเพื่อสร้างเผยแผ่ศาสนา เพราะศาสนาพุทธเราเนี่ยสอนให้คนทำความดีอยู่แล้ว การทำให้เรามีจิตใจบริสุทธิ์ ก็จะทำให้ตกกระทบของคนอื่น ที่จะทำให้เขามีความสุขด้วยครับเชิญชวนมาปฏิบัติธรรมที่นี่มาสะดวกง่ายครับ แล้วก็สถานที่ร่มรื่นมากๆ คุณแม่มีคำสอนที่ดีตลอดเวลาครับ
ครับ
รับปริญญามาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีใจมากครับ แล้วก็เป็นวันที่เรามีความสุขมากได้เห็นคุณพ่อคุณแม่มีความสุขในวันนั้นนะฮะก็
อืม อืม
รับปริญญานะครับเรียนหก
อ่า
ปีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม
อืม อืมวันนั้นแฟนคลับจัดหนักเหมือนกัน
จัดหนักครับก็ไปร่วมแสดงความยินดีตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
อืม อืมอืม
แล้วก็รอถึง ช่วงเย็นด้วยหลังจากที่ออกจากหอประชุมมา
มีของมีของขวัญให้ถึง
ใช่ครับก็จะมีซุ้มที่แฟนคลับไปร่วมทำตั้งแต่ช่วงประมาณตีห้าที่มหาลัยนะครับผมแล้วก็แบบดีใจที่แบบว่าทุกคนมา
อืม
ร่วมแสดงความยินดีกับผมแบบเป็นร้อยเป็นร้อยคนเลยนะฮะ
มีข่าวว่าให้ทองถึงสิบบาทเป็นไงฮะ
ใช่ครับก็มีมีแฟนคลับอ่าอ่าให้ให้ทองสิบบาทเหมือนกันแล้วก็มีเงินอีกเป็นช่อดอกไม้หลายๆช่อเหมือนกันนะครับ
เออ อืม อืม อืม
ขอบคุณมากครับ
อืมเราดีใจมากทุ่มเทแฟนคลับทุ่มเทเราขนาดนี้
เอ่อดีใจมากครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจมาเสมอในการเรียนต่างๆแล้วก็รวมถึงขอบคุณมหาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยขอบคุณคณะครูทุกท่านขอบคุณ พี่น้องชาวเกษตรที่คอยช่วยเหลือกันนภัทร
อืมไม่
ก็มาร่วมโครงการของอย่าให้ใครว่าไทยครับ ส่วนตัวเองถ้าโอ้ให้คิดคำคำหนึ่งอย่าให้ใครว่าไทยว่าอย่าให้ใครว่าไทยไม่ตั้งใจเรียนครับพี่ เพราะว่าโอ้คิดว่าเด็กไทยเราก็มีความสามารถครับ แล้วก็มีความรู้ แล้วก็มีความขยันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อย่าให้ใครมาว่าเราได้
เรารู้สึกยังไงให้เราเป็นได้เป็นตัวแทนของเยาวชนไทยมาร่วมโครงการนี้
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะบอกต่อครับ อยากให้ทุกคนเอ่อมาทำความรู้จักครับว่าโครงการนี้เป็นยังไง แล้วก็มีขึ้นมาเพื่ออะไรอะไรเงี้ยครับ
เชิญชวนเด็กไทยเยาวชนไทยมาดูโครงกิจกรรมของโครงการนี้หน่อยฮะ
ครับก็อย่าลืมติดตามนะครับว่าเอ่อโครงการอยากให้ใครว่าไทยมีอะไรมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืม อะไรนะ แล้วก็อย่าลืมมาที่นี่ฮะที่ที่ ที่สยามสแควร์วันนะครับ ก็จะมีบูธต่างๆของหลายภาคีครับ คอยบอกแล้วก็มีมี ธีมของแต่ละที่ครับว่าอยากให้ใครว่าไทยยังไงก็มาดูครับ เพราะว่าได้ทั้งอย่างโอเองได้ไปตะกี้ไปบูธสองบูธนะครับ ก็ได้ทั้งความรู้ด้วย แล้วก็ได้ทั้งความสนุกด้วยครับ เพราะว่าจะมีทั้งเกมด้วยแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วย
ข่าวเรื่องพี่นัทติดต่อไปแทนใหม่ยังไงฮะ
อ๋อค่ะก็คือว่า ก็คือติดต่อมาจริงค่ะทางผู้จัดการแต่ว่าตอนนี้ปู มันไม่สามารถตอบอะไรได้ เพราะว่ามันมันเป็นไปไม่ได้อยู่ดี เราก็อยู่กับช่องเจ็ด
อืม
แล้วปูก็ไม่เคยคิดอะไรล่วงหน้าขนาดนั้นทำงานก็คือทำให้ดีที่สุดนะเวลานี้เราอยู่กับช่องเจ็ดก็เต็มที่กับช่องเจ็ดนะเวลานี้
อื
ก็คือทางผู้ใหญ่ไม่อนุญาตให้ไปร่วมงาน
ก็มันมันปูไม่อยากตอบอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้อะเพราะเรายังติดสัญญาอยู่เลย อืม
สัญญายังเหลืออีกกี่ปีครับครู
ขอยังไม่พูดแต่ว่าก็ตอนนี้คนละโลกยัง on อยู่แต่เห็นมีกระแสย้ายเยอะมากได้ข่าวว่าละคร on อยู่นะคะ กระแสละครดีด้วยนะคะ ก็เลยขออยู่ช่องเจ็ดไปก่อนค่ะอืม
กลับมาแล้วนะคะพี่เด
ค่ะไปไหนมา
ไปงานอีเวนต์มา แต่ว่าไปงานอีเวนต์เสร็จแล้วเนี่ยหิวไหม
หิวหิวแล้วช่วงสิบเอ็ดโมงเที่ยง
ระวังอ้วนนะ
ไม่กลัวไม่กลัว
เพราะว่าวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่านักข่าวของเรานะคะ อยู่กับจกซุปตาคนดัง
เฮ้ยครับ
ไม่รู้ว่าดังแค่ไหนเนี่ยที่จะพาเราเนี่ยไปชิมของอร่อย
เราไม่สนใจว่าดังแค่ไหนเราอยากรู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่า
ใช่ไหม มันอร่อยแล้วมันแซ่บหรือว่าบรรยากาศร้านดีแค่ไหน
แล้วไปที่ไหน เออ
คือเราไม่ได้ไปไง
เอออิจฉา
มันอีกตรงนี้แหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ได้ดาราสาวเข้าไปเนี่ย
หิวด้วย
ไม่ดาราสาวหรือไม่รู้ว่าพ่อดาราหนุ่มหรือเปล่าที่ไปเนาะพี่เดนเนาะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของ
อืม เออ หน้าหนึ่งตลอนทัวร์ค่ะ
ไปชมเลยดีกว่าค่ะ
ก็สำหรับ The Glass House นะครับ ผมตั้งใจสร้าง The Glass House ขึ้นมาให้เป็นสถานที่ที่ไม่ใช่แค่คนมานั่งทานอาหาร หรือว่ามาดื่มเครื่องดื่ม ซึ่งเราก็มีหลากหลายนะ แต่ในความเป็นจริง The Glass House เนี่ยตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ค่อนข้างที่จะหายากในพัทยา คืออยู่ริมทะเลที่มีป่าสน มีชายหาด มีทะเล มีท้องฟ้าแบบนี้นะครับ ด้วยความที่เราเห็นว่าบรรยากาศมันเป็นแบบนี้ก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยที่มาจากกรุงเทพหรือมาจากที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย มาเที่ยวทะเลมาเที่ยวพัทยาแล้วก็มีที่นั่งชิลๆสบายๆมานั่งคุยกันมานั่งพักผ่อนจิตใจ พักผ่อนสมอง แล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือมีอาหารอร่อยมีเครื่องดื่ม มีขนมมีอะไรต่างๆ เพื่อจะเสริมสร้างความสุข ให้มันครบถ้วนนี่ครับเจตนาของ The Glass House ก่อนหน้าที่ผมจะมาทำร้านอาหารเนี่ยผมก็ มาใช้ชีวิตอยู่ที่พัทยาระยะหนึ่งนะครับมาทำหมู่บ้านจัดสรรของครอบครัว แล้วผมก็คิดว่า อยากจะได้ที่ที่ มันนั่งสบายๆทานอาหารทานของอร่อยแต่มันไม่มีไง นั่นนั่นก็เลยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทำยังไงทำไมทำไมไม่ไม่เหมือนไม่มีที่แบบนี้นะอะไรแบบนี้ก็เลยเป็นจุดที่เราคิดเออทำไมเราไม่ทำนั่นคือก็จะเห็นว่าที่ The Glass House เนี่ยหลายๆคนก็จะพูดว่ามันมีมันมีความพร้อมอยู่ในตัว เช่น ครอบครัวจะมาสมมติว่าคนหนึ่งอยากจะทานอาหารฝรั่งคนหนึ่งอยากจะทานอาหารไทยคนหนึ่งอยากจะทานอาหารทะเลทำไงจะไปที่ไหนคนหนึ่งไม่อยากกินข้าวอยากกินขนมอีกคนหนึ่งบอกว่าไม่อยากกินขนมอยากดื่ม The Glass House มันก็เลยเป็นความพร้อมที่มันลงตัวสำหรับคนทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกกลุ่ม ไม่ว่าคุณจะมาเป็นครอบครัว เป็นคนรักกันมาจูจีกัน หรือแม้แต่มาขอแต่งงาน หรือว่าคุณจะมาคุยเรื่องงาน หรือว่าจะมาแค่ชิลๆพักผ่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือแม้แต่เป็นคนพัทยาจะพาครอบครัวมาทานอาหาร หรือว่าพาแขกบ้านแขกเมืองมารับแขกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยอดแล้วก็ตอนนี้คือมีรีสอร์ทด้วย
ครับ อ่าตอนนี้ก็เพิ่มอันนึงเพราะว่าลูกค้ามามักจะถามว่าไม่มีที่พักเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ จะพักที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอได้โอกาสเราก็เลยทำเป็นรีสอร์ทเป็นเป็น beach resort เล็กๆนะครับมีแค่แปดห้องเองแต่ว่ามันจะน่ารักชื่อ The Journey Beach Resort นะครับมันก็จะเหมือนชื่อ
สวย
บรรยากาศมันจะแฝงไว้ด้วย อารมณ์ของความผจญภัยนิดๆเหมือนเรานอนในเต็นท์นะครับ
มีมีป่าไม้
อ่าใช่แต่ว่านอนสบายแล้วก็มีความสะดวกหรูหราอะไรเงี้ยครับ
เป็นส่วนตัวด้วย
ใช่แล้วมินิบาร์นี่คือราคาเซเว่น แบบประมาณว่าโค้กสิบสี่บาทอะไรเงี้ยคือผมอยาก แล้วเราก็เน้นคุณภาพของการการนอนมากเตียงอย่างดีมากแล้วก็หมอนผ้าห่มอะไรต่างๆเนี่ยคือ
เรียกว่าดูรายละเอียด
คืออยากให้ลูกค้าเนี่ยคือเรียกว่าไงบางทีเวลาเราไปนอนนะอยากให้เขามีคุณภาพในการนอนที่ดี
เหมือนเอาตัวเองเป็นมาตรฐานว่าเอ้ยเราชอบอย่าง
ใช่ใช่ใช่แล้วไม่ใช่ห้องสวยอย่างเดียวมันไม่พอไงฮะแล้วก็อาบน้ำใต้แสงจันทร์ไงไปอาบแบบ open air เลย
เหมาะกับฮันนีมูน
มาก
แสดงว่าช่วงช่วงนี้เยอะไหมคะ
อืม ก็ตอนนี้เราเพิ่งเปิดมาได้แค่ตั้งแต่มกราปีนี้เอง
อ๋อเพิ่งเปิด
นะครับ ใช่ไม่นานนี้เองแต่ก็เริ่มได้รับการตอบรับดีมากเลยนะครับ
ได้เลยใช่ไหมคะ
ติดต่อ The Glass House ก็ได้หรือว่าโทรมาที่ เบอร์ที่ The Journey นะครับศูนย์ สาม แปด สอง ห้า ห้า สาม สาม หนึ่ง หรือเข้าไปที่ Facebook ก็ได้ search หา The Journey Beach Resort นะครับง่ายๆก็สำหรับ คนที่มีเวลาวันหยุดนะครับน้อยๆหรือว่าจะหยุดยาวก็แล้วแต่ The Glass House อยู่ที่พัทยาใกล้กรุงเทพมากแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเช้ามาถึงปุ๊บขับรถออกมาจากกรุงเทพแล้วก็มานั่งชิลริมทะเลได้โดยที่ไม่ต้องรอ long weekend อะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็มาง่ายหาไม่ยากเลยตลาดน้ำสี่ภาคมาสองกิโล กลับรถก็เจอป้ายก็เลี้ยวเข้ามาก็ถึงแล้วครับแล้วร้านก็อยู่ริมทะเลแบบนี้ใครที่มีเวลาอีกสักคืนหนึ่งหรือสองคืนก็มาพักที่ The Journey Beach Resort ราคาไม่แพงแล้วก็จะได้พักวิลล่าที่บอกเลยว่าแตกต่างจากวิลล่าที่คุณเคยพักอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับนะฮะ
กลับมาแล้วครับกับช่วงที่สามของรายการของเราบอกเลยว่าวันนี้เราเอาใจสาวๆที่อยากจะมีผิวขาวออร่าพี่เมย์หนุ่มๆก็ได้เพราะนี่เรามีสาวสวยที่ว่าขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะมากๆมาร่วมพูดคุยกันในรายการของเรานะคะขอต้อนรับคุณป้ายนะคะสวัสดีค่ะ
สนใจมาก โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เมย์เธอดู drop ไปเลยอ่ะ
โอ้ยอยากจะนั่งไกลๆออกไปข้างนอกเฟรมนี้แหละ
อ่ะมานั่งคุยกันก่อนจะมาฟังเคล็ดลับจากเขากันอ่า
เซ็งมากไม่ขนาดนั้นต้องบอกเลยว่านี่ โดยส่วนตัวแล้วแต่ก่อนเนี่ยเหมือนกับว่าเราเป็นพิธีกรเป็นนักข่าวด้วย
อืม อืม
ออกงูเห่า
อ่ะฮะ
เป็นไงล่ะตากแดดตากลมนะคะตากฝนนะคะรู้สึกว่าอุ้ยทำไมผิวเรามันนักมากแต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้นะเออแบบไหน
อืม เฮ้ยมีเฮ้ยเคยเคยมีติดตามด้วยเหรอ
มีค่ะโอ้แต่ก่อนนี้คนเรียกว่าอะไรรู้มะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนที่ดำน้ำแข็งไปคืออะไรคะ
เอาหันมาทางนี้ด้วยค่ะแต่ก่อนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมน้องมีฉายานะคะเรียกกันแบบว่าปลวกบ้าน
อ่า
เขียวบ้านเราก็แบบว่าเฮ้ยยอมไม่ได้นะ
เออใช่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 ยอมไม่ได้
เออ เออ ฉันจะต้องเฮ้ยฉันไม่ยอมนะคะจนวันหนึ่งนะคะเราไปเจอกับดารานักแสดงนะคะรวมถึงดาราชื่อดังหลายคนแล้ว
อืม อ่ะฮะ ครับ
ค่ะ
นี่เลยพี่วุ้นเส้นเออหลายคนไม่คน
อ่า โอ้ยคนนี้เคยเจองานอีเวนต์เป๊ะมากทั้งหุ่นแล้วก็ผิวขาวจั๊วมาก
ค่ะ ขาวอันลังมาก
อุ้ยขนาดแต่งงานไปแล้วยังดูแบบว่าเลิศอยู่เลยเนาะนะคะใช่เราก็ถามว่าพี่วุ้นเส้นมีเคล็ดลับอะไรคะ
อืมอิจฉามาก
อืม
บอกป้ายหน่อยเนี่ยนะคะป้ายอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่
ค่ะ
อ่ะฮะ
นะคะเขาก็เลยแนะนำนี่เลยนะคะวันนี้ป้ายก็มีสิ่งดีพิเศษมานำเสนอคุณผู้ชม
มันคืออะไร
ค่ะ
พรีเมสเขาบอกว่าเป็นสเต็มเซลล์กลูต้า
โอ้โห
โอ้ย
สเต็ม
เคยได้ยิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เซลล์แสดงว่า
เปล่า
กูต้าธรรมดานะ
ต้องเข้าถึงผิวอ่ะ
อ่าปกตินะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยคุณผู้ชมที่วางจำหน่ายอยู่ตอนนี้มักจะเป็นแบบว่าผสมกลูตาไทออนคอลลาเจนต่างๆแต่ว่าตัวนี้พรีเมสเนี่ยต้องบอกเลยว่ามาแรงมากเพราะว่ายอดรีวิวเนี่ยตอนนี้เขาบอกอันดับหนึ่ง
อืม อ่า โอ้โห
ยอดขายอันดับหนึ่ง
อ่าฮะ
ใครที่บอกไม่รู้จักนี่นะคะเชิญนะคะ
อ่าฮะ
เอานะคะตัวนี้
ครับผม
มันดียังไงมันดียังไงป้าย
ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยค่ะที่แตกต่างก็คือว่าพรีเมสเนี่ยเป็นสเต็มเซลล์กลูต้าปกติผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆจะมีกลูต้าคอลลาเจนหรืออาหารเสริมต่างๆ
อ่าฮะ เยอะมากเลยนะไม่พอขายไก่
แต่ ตัวนี้สเต็มเซลล์จากพืชถึงเจ็ดชนิดคุณผู้ช
อืม แป๊บหนึ่งโอ้โหแล้วบอกว่ามาจากพืชแล้วมีผลไม้ด้วยแต่ว่ามีความปลอดภัยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี้เลยครับ
ม แน่นอนเลยนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยนะคะมีสารประกอบจากข้าวโพดสกัด
อ่ะฮะ
ข้าวโพดเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นสารที่มีความสุขมาก
ค่ะ ใช่แล้วกินแล้วไม่อ้วนด้วย
และต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยอ่า
เออ แน่นอนตาไทยเนี่ยนะคะให้หน้าใสผิวใสนะคะใสแล้วก็ที่สำคัญไม่อ้วนกันด้วย
อ่าฮะ ครับผม
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีนี่เลยนะคะคุณผู้ชมคะโกจิเบอร์รี่
อุ้ยอันนี้เคยกินแต่น้ำมันน่ะ
เอาเหรอ
นี่
ตามที่แบบร้านขายทั่วไป
อยากจะมาว่า เอส พี เอฟ
ใช่ไหมคะ
อ่าพอทำไปมามันสูงอายุก็ไม่ค่อยชัดมาก
ใช่นะคะ
แต่ตัวนี้ก็มี
ตัวนี้เขามีนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
ของการชะลอวัยผิวแววขาวเนียนใสนะคะดูเด็กลงแล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยองุ่น
นะฮะ
อุ้ย
เกรสนี่แหละองุ่นเนี่ยนะคะรู้ไหมองุ่นเนี่ยนะคะเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก
โอ้โหครับผม
คือสารตัวนี้นะคะที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยผิวพรรณเราจะดีเป็นเหมือนกับเด็กนะ
อ่ะฮะ
ไม่เหี่ยวแล้วก็ไม่ร่วงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากนี่เลยนะคะกุหลาบนี่เลย
ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าครบครันเลยนะ
เออกุหลาบ
เรียกว่าแบบว่ารวมทุกอย่างอยู่ใน
อืม
ใช่แล้วค่ะแล้วกุหลาบเนี่ยนะคะเป็นของดี
คือไม่ใช่กุหลาบไทยที่อยู่ตามคลองคลองปากของตลาดไม่ใช่นะอยากเข้าใจผิดนะครับอันนี้เรานำเข้าสินค้ามา
เออไม่ใช่ กุหลาบเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะกุหลาบเนี่ยใครก็รู้หลายคนมากๆเลยในครีมผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่างๆทำให้เหมือนกับว่าในสมัยก่อนที่เขาก็ใช้กุหลาบ
อืม อ่ะฮะ
มานะในส่วนประกอบสำคัญ ก็เลยทำให้ผิวเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าเนียนขาวใส
เปล่งปลั่งมากขึ้นอา
แบบว่าอายุยืนนานเป็นร้อยๆปีเหมือนสมัยนี้
โอ้โฮนี่สูตรลับเลยนะเออ
เน่ ค่ะ
อะฮะ
เลิศปะล่ะนอกจากนี้นะคะยังมีอีกเยอะเลยนะคะทั้งสารสกัดจากเผือกสนเนี่ยนะคะโอ้โหแล้วก็สารสกัดจากนี่เลยนะคะโคเอนไซม์ คิว เท็น อู้เยอะแยะจริงๆเลย
คือจะบอกว่าเยอะขนาดนี้
ต้องแพง
โอ้ยราคานี่นะคะ
แพงหรือเปล่าป้าย
เอาเอาขวดนี้เราจับเสียได้นะ
ถามถึงราคามะ คือเราต้องบอกว่าของดีแบบนี้ราคามันก็ประมาณนึงอ่ะเอาปกติหนึ่งกล่องเนี่ยนะถ้าคุณผู้ชมไปซื้อทั่วไปเนี่ยหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท
มันรายการเรา อะฮะ เฮ้ยก็ถือไม่แพงนะเพราะส่วนผสมก็เลิศมาก
ไม่ถ้าเกิดแยกออกมาเป็นเงิน
เออ
ค่ะ
ไม่กี่บาทก็ถือว่าโอเคนะ
ก็ถือว่าโอเคนะ
แต่มารายการเราจะมาขายราคาอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องขอจัดโปรโมชันนิดนึงนะคุณฝ้ายนะ
เอง อ่ะแน่นอนเลยนะคะต้องบอกโปรโมชั่นวันนี้นะคะมารายการนี้ทั้งเตะทั้งทีบอกว่าพิธีกรนะคะชิคๆแบบนี้
อืม อะฮะ
เราก็เลยมีโปรโมชั่นนะคะของขวัญดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมกันด้วยปกติหนึ่งกล่องนะคะราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าวันนี้ไม่เอาอ่ะซื้อไปเลยสองกล่องสิกล่องละสามพันห้าได้
อา เท่าไรเท่าไรเอ่ยเท่าไร
นะคะต้องถามตัวน้องหน้านะคะสองกล่องคุณผู้ชมรับไปเลยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โฮตั้งสามร้อยกว่าบาทเหรอ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ผักใช่ปลานะนี่มาต่อราคาเนี่ย
เออ เออ ก็มาต่อราคาจังเลย
ไม่เพื่อคุณผู้ชมทางบ้านของเราให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ถูกต้องที่สุดอา
เพื่อคุณผู้ชมค่ะ เท่านั้นยังไม่พอใครที่แบบว่าอ่ะซื้อมาคนละเพื่อน
อืม
อ่ะนะคะรับไปเลยนะคะสามกล่องในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ถ้าเกิดสามก็เฉลี่ยกล่องไม่ถึงหนึ่งหนึ่งพันบาทถือว่าคุ้มค่า
นี่ไง เอางี้สามกล่องคนละกล่องแล้วจ่าย
เออ
อันนี้อันนี้อะไรรู้สึกไม่โอเคนะไอ้ตรงนี้จ่ายคืออะไรรู้สึกไม่โอเคนะ
ดีนะ เป็นสุภาพบุรุษไงซื้อไปฝากผู้หญิงหน่อย
ดูหลุดแล้วจ้ะ
ยังไม่พอนะนี่
อา
ถ้าทางเพื่อนแบบนี้ไปเลยเอาไปเลย
ยังไงเอ่ย
นะคะสี่กล่องสี่กล่องตอนนี้สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โฮ
แต่ว่าสี่กล่องคุ้มกว่า
คุ้มกว่าเพราะลดถึงห้าร้อยกว่าบาทคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วนะคะหรือใครที่แบบว่าตอนนี้เอ๊ะอยากจะเอาไปฝากญาติๆนะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะเอาไปฝากญาติๆไปฝากแฟนไปฝากกิ๊กนะคะรับไปเลยห้ากล่องราคาเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ้โฮความฉลาดก็คือให้คุณเพื่อนไงแล้วก็มาแชร์กันถือว่าถูกมาก
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ใช่แบ่งปันความ
ๆอืม
ด้วยแล้วก็
อ่า
หนึ่งกล่องทานได้นานไหมครับป้ายครับ
หนึ่งกล่องก็ทานได้นานนะคะหนึ่งกล่องประมาณสิบห้าซองต้องบอกเลยว่าวิธีการ
อืม
เออยังไงมั่ง
ตื่นเช้ามาโอ๊ย
เดี๋ยวก่อนเธอเสียงนี่คือเหมือนเช้ามา
ใส่ ซองเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
อะฮะ
รับประทานเพียงแค่วันละซองเท่านั้นเองนะคะต้องบอกเลยว่าช่วยดูแลคุณได้เพราะว่าสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนสเต็มเซลล์อะไรต่างๆในร่างกาย
ค่ะ ร่างกายโอเค
ของเรา ใช่นะคะคุณผู้ชมนะประทานเพียงแค่เนี้ยวันละซองก็ได้
นะจ๊ะ อาหลายคนบอกว่าเฮ้ยโปรโมชันมาเสร็จแล้วสามารถจะซื้อที่ไหนบ้างมีเบอร์โทรมีเบอร์ติดต่อหรือเปล่า
อ่าแน่นอนนะคะมีเบอร์โทรแบบนี้ก็มีเบอร์โทรให้คุณผู้ชมติดต่อใครที่สนใจนะคะหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องสี่กล่องหรือว่าห้ากล่องนะคะวันนี้ง่ายๆนะคะโทรไปที่หมายเลขนี้เลยค่ะคุณผู้ชมศูนย์
อะฮะครับ
เก้า ห้า หก หก หนึ่ง ห้า สอง หก เจ็ดนะคะหรือว่าอีกเบอร์หนึ่งจำง่ายๆเลยค่ะศูนย์
ครับ
เก้า หก ค่ะ หนึ่ง แปด ห้า สี่ สาม สาม แปด
โอ้โฮเรียกว่าใครที่อยากขาว ห้ามพลาดจริงๆคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราเจอเจอพวกผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเยอะมากมาย
ใช่
อันตรายด้วยมีผิวด้วยเอฟ
The way that you pop, girl, makes me go crazy.
เฟกต์ด้วยแต่อันนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับจากหัวแน่นอน
Show me what you got, girl. You can be my new thing.
อืม
The way that you move makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl.
อืม
You can be my new thing.
และที่สำคัญเนี่ยนะคะยุคสมัยนี้ต้องแฟร์
อ่ะ
นะคะใจอุ่นใจกันไปเลยรับของแล้วก็จ่ายเงินค่ะ
เออไม่มีจ่ายมาก่อนไม่เคยมีแบบเป็นอย่างสมมติพี่ไม่เอาเมื่อก่อนไม่เอานะแบบคนรวยแบบนี้หรอไม่เอานะ
ไม่เอาเดี๋ยว
Get sexy, girl, get
อ๋อ
ใช่
sexy.
ครับผม
ที่สำคัญเนี่ยหลายคนบอกว่า
Get sexy, girl, get sexy.
กลัวกลัวน้ำตาลเยอะเลยนะคะตัวนี้ตัว
Get sexy, girl, get sexy.
นี้ไม่มีส่วนประกอบของน้ำตาล
Yeah.
อืมครับผม
แน่นอนค่ะไม่ต้องกลัวค่ะปลอดภัย
อ่ะเดี๋ยวพี่ฝ้ายครับย้ำเบอร์อีกรอบนึง
It's your birthday.
ได้เลย นะคะใครที่ สนใจนะคะโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะโปรโมชั่นพิเศษ
Grab a drink if you're thirsty. I can see that you need an O G that can do you the best in the worst way.
สุดๆเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์เก้าห้า หก หกหนึ่งห้าสองหกหกนะคะหรืออีกเบอร์หนึ่งค่ะ
Pop it like a go-go.
ศูนย์เก้าหก หนึ่งแปดห้า สี่สองสองแปดนะคะหนึ่งกล่องสวีท
Drop it like a low-low.
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
It's the
อืม
บาทสองกล่องนะ
GoPro, so I can watch that back.
คะรับไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
H D slow-mo.
กล่องสองพันเก้าร้อยเก้า
I don't care if it's the first date.
สิบสี่กล่อง สามพันเก้า ร้อยเก้าสิบและห้ากล่องเนี่ยนะคะผิว
I'll take you back to my place.
ดีตั้งแต่
We can skip first base, cause a player like me tryna slide in a home plate.
ครับผมวันนี้เราต้องขอบคุณนะครับพี่ฝ้ายมาก ที่มาร่วมประสบการณ์ความรู้ ในรายการของเรานะครับขอบคุณ
Clap, clap, make it clap. Lights on, lights off, make it clap.
คุณผู้ชมครับใครอยากติดตามคลิปรายการของเราเนี่ยโอ้โหไม่ยากเลยสามารถติดตามชม
Yeah, make it clap. My name ain't Santa, but she's sitting on my lap.
ได้จากไอที เอ็ม นะครับทางช่องทางที่
Oh, the way that you pop, girl, makes me go crazy.
ครับ อืมครับ ผมได้ข่าวมีแฟนเพจด้วย
Show me what you got, girl. You can be my new thing.
อืมครับผมวัน
The way that you move makes me go crazy.
นี้เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
Pick it up now, drop, girl. You can be my new thing. Turn it up now. Turn it up now. Dirty bass go. Like